ขยับมาดูงานศพซึ่งเป็นงานศพที่1เขาไม่ได้เศร้า2เขารักโลกฮะงานศพรักโลกไม่รับพวงหรีดแต่รับต้นไม้ครับ ต้นไม้คือพวงหรีดมีได้แต่ว่าไม่ได้เยอะจริงๆเพราะว่าทางเจ้าภาพเนี่ยลูกของคนเสียชีวิตเนี่ยเขาประกาศไว้แล้วว่าคุณพ่อเป็นคนน่ารักคุณพ่อเป็นคนรักโลกคุณพ่อเป็นคนเรียบง่ายดังนั้นคนตายสั่งเอาไว้ว่างานศพขอความเรียบง่ายคนที่อยู่ก็เลยบอกอย่างนี้ถ้าใครจะมา พวกพวงหรีดไม่ต้องดีกว่าให้เอาต้นไม้มาแล้ว คนที่มาเอาต้นไม้มาหมดเลยเอาต้นไม้มาสารพัดชนิดเลยนะครับเหตุการณ์นี้อยู่ที่ศาลาแปะกงเทศบาลเมืองสะเดาอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาครับและดูรูปของคนตายคุณอาจินชินอัครพงศ์ภาพท่านเนี่ยออกข้างๆด้วยแสดงว่าท่านออกอาการแบบติสต์เหมือนกันนะ
เออ
บรรยากาศดูดิฮะ
อ๋อ
อาแปะ
เออปกติจะเห็นว่าหันหน้าตรงเนาะ
เออ
ใช่และภายในงานนะครับพวงหรีดมีน้อยเหลือเกินจริงๆส่วนใหญ่คนที่มาร่วมงานเนี่ยเขาก็เอาต้นไม้สารพัดแบบมาให้บางคนเอาต้นทุเรียนมาให้เลยเอาทุเรียนหมอนทองมาให้เอาทุเรียนพวงมณีมาให้เอาไม้ฟอกอากาศมาให้สารพัดครับคุณสุพิศราซึ่งเป็นลูกสาวของคุณอาจินบอกคุณพ่อสั่งเสียไว้ก่อนที่แกจะจากไปบอกให้งานศพของพ่อเนี่ยเกิดขึ้นอย่างเรียบง่ายที่สุดลูกๆหลานๆก็เลยจัดให้เป็นแบบนี้เป็นงานศพรักโลกครับฟังจากคุณสุพิศราครับ
คิดว่าฟ้าน่าจะดีใจแล้วก็ชอบแนวคิดแบบนี้มากกว่า คือเราด้วยความที่เราเคยคุยกันนะคะเขามองว่าเขาจะชอบเป็นคนที่เน้นปฏิบัติ แล้วก็มองเห็นคุณค่าของประโยชน์ต่างๆ มากกว่า แล้วป้าเขาก็บอกว่ามันน่าจะมีคนที่ช่วยกันปลูกต้นไม้เยอะกว่านี้เนาะในด้วยสภาพอากาศในโลกยุคปัจจุบันอะไรเงี้ยค่ะคิดว่าป้าน่าจะมีความสุขแล้วก็ รู้สึกดีใจที่แบบทุกคนรู้ว่าเขาชอบอะไรแล้วก็ได้นำสิ่งนั้นมา เขาเรียกว่าสานต่อเนาะนำต้นไม้ไปปลูกต่อแบบที่ป้าเขาชอบ
คือหลายคนพยายามจะรณรงค์แบบนี้นะว่าเวลางานศพอ่ะอย่าเอาพวงหรีดเลยเอาเป็นพวกอุปกรณ์การเรียนพัดลม
อืม
ยังมีค่ามากกว่าเช่นเดียวกันกับงานนี้ฮะเอาต้นไม้ไว้หลังจากเสร็จงานก็เอาต้นไม้เอาไปปลูกต่อก็สร้างบรรยากาศดีๆให้กับโลกใบนี้ได้ทั้งใบนะครับเหตุการณ์นี้ที่อำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาครับ
ค่ะ ค่ะ
เออเป็นไอเดียดีนะพอเอาไปปลูกปุ๊บเนี่ยพอต้นไม้เติบโตบางทียังนึกถึงคนที่เสียชีวิตไปแล้วด้วยอุ้ย
ดีมากเลย เอาไหมเอาไหม
โอ้ย
เอาไหมเอาไหม
ยังไม่ถึงเวลา
เดี๋ยวค่อยให้เดี๋ยวยังไม่ต้องให้
อ๋อ นึกว่าชอบแล้วก็บอกได้
ค่ะเพราะ
อืม
นะ
บางทีพวงหรีดที่มันเป็นดอกไม้เนาะพอแขวนเสร็จแป๊บเดียวเดี๋ยวมันก็ถูกเคลื่อนย้ายเอาไปทิ้งแล้ว
ใช่เอาไปทิ้ง
อืม